ในการจอดรถนะครับจอดรถถ้าจอดทางเดียว
กู้ภัยต่างๆที่ สังคมมีความเจริญก้าวหน้าไป
ชมรมอาสากู้ชีพกู้ภัยจังหวัดพังงา
การสัญจรไปมาของคนใน
จัดการซ้อมแผนกู้ภัยทางทะเลขึ้น
ความรู้
ณบริเวณสะพานสารสิน เมื่อช่วงเช้าวันที่สิบหกธันวาคม
ซึ่งทางจังหวัดพังงามีพื้นที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สำหรับ ท่องเที่ยว
โดยมีหน่วยกู้ภัยทั้ง
ทางน้ำจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
สิบห้าหน่วยเข้าร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากหน่วยกู้ภัยจากจังหวัดภูเก็ต นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีเข้าร่วมซ้อมแผนในครั้งนี้ด้วย
การนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน
ทั้งนี้ ได้มีนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์
ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการซ้อมแผน
เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ผมฉกาจ พัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหาร ที่ ชมรม
จากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับซึ่งจะได้มอบ คุณยาดาเพียรจิตนะครับอันนี้ก็เป็นคุณแม่ของน้องแก้มนะที่เรารู้จักกันนะครับ ผู้กับครับ ตัวแทนครับออกมารับเลยครับอ่ารองกำนันนะ อ่าต่อไปครับกู้ภัยเขาหลักครับกู้ภัยเขาหลักนะครับจริงๆแล้วอุปกรณ์มันมีเยอะกว่านี้นะอ่ามีเยอะกว่านี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องมือชิ้นใหญ่นะครับเราเจริญธรรมนะครับก็ขอขอบ คนอยู่เตียงนะครับ อนุเคราะห์แล้วก็เรือยางนะครับเรือยางสีแดงๆนะก็ของอบตคึกคักเขาหลักนะครับ อันนี้ให้เห็นถึงศักยภาพความพร้อม อาสากู้ชีพกู้ภัยในจังหวัดพังงาเรานะหากว่ามี
โดยกำหนดสมมุติเหตุการณ์นักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุทางทะเล บริเวณสะพานสารสินฝั่งท่านุ่น จังหวัดพังงา และได้ประสานงานให้หน่วยกู้ภัยในพื้นที่เข้าทำการช่วยเหลือผ่านศูนย์นเรนทร ในเหตุการณ์สมมุตินี้ได้มีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุทางทะเลจำนวน สิบ ราย บาดเจ็บสาหัส สอง ราย เสียชีวิต สอง ราย การซ้อมแผนในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครกู้ภัยทุกหน่วยเข้าร่วมทำการซ้อมแผนอย่างพร้อมเพรียงประมาณ หนึ่งพัน คน สืบเนื่องมาจากจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายและเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งอุบัติเหตุทางทะเลสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา การซ้อมแผนในครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยกู้ภัยในจังหวัดพังงาและใกล้เคียงเฝ้าระวังในการรับมือกับภัยพิบัติและอุบัติเหตุทางน้ำในรูปแบบต่างๆ โดยหน่วยกู้ภัยสามารถเข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน รวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีประสบการณ์และมีความชำนาญในพื้นที่ทางทะเลและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้มากยิ่งขึ้นและสามารถปฏิบัติงานไปในแนวทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกซ้อมได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี